ในครึ่งปีหลังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ยังยืนยันว่ามันต้องสนุกสนุกเหนืออีสานและกรุงเทพมหานคร
สนุกให้ครบ
ฟิตเปียเต็มพิกัดพร้อมจัดเต็มทุกที่
มิถุนาออนทัวร์ภาคเหนือ
ลำพูน
กรกฎาออนทัวร์ภาคใต้
ชุมพร
สิงหาออนทัวร์ภาคอีสาน
นครราชสีมา
กันยาออนทัวร์ภาคกลาง
สระบุรี
พฤศจิกาออนทัวร์ที่
กรุงเทพมหานคร
เน็ตเวิร์กออนทัวร์
เริ่มความสนุกชุดใหม่
ใหม่
ไปลำพูน
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน สิบโมงเช้าเราก็เริ่มสนุกกันเลย
สนุกกับฟรีคอนเสิร์ตจากเอนภศรเต้วัชสันเพชรคทากระทิบสุรางคณานันอนันต์หญิงทิติการและหลิวอาจารยา
สนุกช็อปสนุกกับของแจกฟรีหน้าเวทีกับดีเจแอนนี่ดีเจกระต่ายดีเจเต้ดีเจเอดีเจหน่องดีเจแบงค์
คนลำพูนเชียงใหม่และทุกคนที่มาได้มาสนุกประทับใจไปด้วยกัน
เน็ตเวิร์กออนทัวร์สนุกทัวร์สนุกจริงและสนุกฟรีเพราะเรามี
ยาหอมเทพจิตตราห้าม้าอมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจชื่นใจหาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทย
เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทยเส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน
ซาร่าตัวยาเมลิคอตสหรัฐอเมริกาปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
กาแฟโกรโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกรโบริสดชื่นไปกับคุณ
ฟาร์มาโกลมองไกลใส่ใจคุณภาพ
และศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนเสาร์ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้
เจอกันที่ลำพูน